คือสาระมันพิชิตได้เล่มนี้ยัง ก็ขออนุญาตที่จะแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมนายอดุล สิริมัน นักบริหารงานทั่วไป หัวหน้าฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปฏิบัติหน้าที่กำกับควบคุมดูแลงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานรักษาความสงบเรียบร้อย หรืองานเทศกิจ งานสายตรวจจักรยาน งานกิจการอปพรเทศบาลเมืองมุกดาหาร และในฐานะคณะทำงานเลขานุการคณะกรรมการการจัดระเบียบการจำหน่ายสินค้าในเขตเทศบาลเมืองมุกดาหาร
สรุปแล้วตามหนังสือร้องเรียนเนี่ย ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับทางเทศบาลเนี่ยอยากจะชี้แจงอย่างไรบ้างครับ
ครับกราบเรียนครับว่า ก <coughs> รณีที่ทางผู้ประกอบการ ที่ขายของหน้าวัดยอดแก้วศรีวิชัยได้ไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมหนังสือจากศูนย์ดำรงธรรมยังไม่มาเทศบาล เพียงแต่ว่ารู้จากสื่อ นะครับเพราะทางสื่อไปเผยแพร่เพราะในการสดับตรับฟังดูข้อมูลทางสื่อทางอะไรต่างก็สามารถที่จะ อ้างอิงได้ว่าเป็นข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับซึ่งผมได้อ่านแล้วล่ะนะครับกรณีร้องว่าเทศบาลปฏิบัติหน้าที่ด้วยความไม่เป็นธรรมขออนุญาตยืนยันและก็นำเรียนต่อพี่น้องประชาชนหน่วยงานราชการทุกท่านเทศบาลปฏิบัติหน้าที่ภายใต้ระเบียบข้อกฎหมายที่บัญญัติไว้ทุกประการมองเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทุกเรื่องทุกด้านกรณีที่มีการสั่งให้มีการย้ายร้านค้าออกหน้าวัดยอดแก้วศรีวิชัยนะครับอย่างที่ได้เรียนตั้งแต่ต้นว่าทางวัดแจ้งเจตจำนง ว่าจะมีการบูรณะปรับปรุงซ่อมแซม รั้วกำแพงวัดประตูโขง แต่ว่ากรณี ดังว่ามันทำไม่ได้ นะครับแล้วก็มีหนังสือจากทาง ประธานคณะกรรมการวัดยอดแก้วศรีวิชัยว่า อยากให้เทศบาลทำการย้ายร้านค้าออกไป นะครับนะเพราะฉะนั้นถามว่าความเป็นธรรมไม่เป็นธรรม มันคงมอง ลึกในหลายๆด้าน นะครับ เพราะถ้าจู่ๆเทศบาลบอกว่าคุณต้องออก นะครับซึ่งความจริงเมื่อกี้ทางคุณยายก็ได้บอกว่ามีการปล่อยให้มีการสร้างเพิงสร้างร้านค้าค้าขายมา30 ปีแล้วนะครับ แต่ถ้าถามว่าความเป็นธรรมไม่มี เอาและขายมาได้ไงตั้ง30 ปี แต่มันมีเหตุผลว่าจะปรับปรุงซ่อมแซมวัด นะมันซ่อมแซมไม่ได้ นะในเมื่อเทศบาลดูแลถนนดูแลทางเท้า นะครับ ในส่วนที่เป็นที่สาธารณะ นะครับแล้วก็ทางวัดบอกว่าต้องเอาออกนะถึงจะปรับปรุงวัดได้มันก็มีเหตุผลของวัดนะครับ นะและที่สำคัญคือถนนหนทางทางเท้าที่สาธารณะก็แล้วแต่ หากว่าจะมีการใช้ประโยชน์นะครับมันจะต้องได้รับอนุญาตและก็ปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมาย เพราะนั้นกรณีของหน้าวัดยอดแก้วศรีวิชัยเทศบาลไม่ได้เคยประกาศเป็นจุดผ่อนปลนและไม่เคยอนุญาตใดๆเลย นะครับเพราะถ้าหากว่าความไม่เป็นธรรมนะครับคงไม่ใช่ถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมคงจะค้าขายมาเป็นระยะเวลา30ปีไม่ได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นฟังให้ดีนะครับความเป็นธรรมเทศบาลให้อยู่แล้วเทศบาลมีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข ดูแลพี่น้องประชาชนอยู่แล้วส่วนกรณีนี้ถ้าจะมองไปแล้วมันเป็นการลุกล้ำที่สาธารณะเพราะฉะนั้นอย่าได้ทำความผิดมากไปกว่านี้เลยครับ คืนสังคมคืนความเป็นธรรมและก็สถานที่ฐานะให้มาใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นทางเท้าคุณมาครอบครองมาทำสิ่งปลูกสร้างมันเสมือนว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างถาวรด้วยซ้ำไปซึ่งมันทำไม่ได้ นะครับมันทำไม่ได้นะครับนะ หากว่าความเป็นธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างที่ท่านพูดมาปุ๊บคือท่านอาจจะมองในส่วนของท่านการทำมาหากินการค้าขายแต่ว่ามันต้องปฏิบัติตามระเบียบข้อกฎหมายนะครับมันเป็นที่สาธารณะก็เป็นที่สาธารณะการบุกรุกยึดครอบครองที่สาธารณะกฎหมายบัญญัติไว้มันทำไม่ได้นะครับนะมันมีความผิดด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นอย่าทำผิดมากเกินกว่านี้เลยเทศบาลสั่งให้รื้อถอนออกเราก็ให้เวลานะครับเรื่องนี้คุยมา เทศบาลคุยมาก่อนที่จังหวัดก่อนที่ทางวัดจะแจ้งเพราะเรามองเห็นว่ามันไม่ควรที่จะมายึดทางเท้า เราคุยกันมา 2-3 ปีนะครับไม่ใช่ว่าคุยแค่วัน2วันนะครับแล้วก็ให้โอกาสเลื่อนมาตลอดนะครับทางผู้ประกอบการก็บอกเดี๋ยวขอขายขอผ่อนปลนนะช่วงปีใหม่นะ สงกรานต์นะตรุษจีนนะแข่งเรือนะ เทศบาลก็ผ่อนผันมาให้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าความเป็นธรรมมีไหมนะครับก็ต้องย้อนไปดูต้องถามตนเองด้วยนะครับก็ขอเรียนนะครับว่าเทศบาลเมืองมุกดาหารไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ถูกกล่าวหา ใดๆนะครับ ว่าค้าขายการพูดเนี่ยคือ ทางเทศบาลไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นการค้าขายโดยยุคสมัยของทางคุณเกษมเซริวในการขอขายเป็นร้านค้าร้านชุมชนตั้งแต่ปี 52นะครับเพราะนั้นก็เปลี่ยนมือเปลี่ยนค้าเปลี่ยนขายเปลี่ยนมือนั่นมาร้านนี้แน่นอน นะเช่าใครเดือนเท่าไหร่ ไม่ได้เช่าร้านเราเองนะ เดี๋ยวผมจะตรวจสอบในทางทะเบียนไอ้ปุ้ยร้านนี้ดั้งเดิมขึ้นทะเบียนกรรมการเดิมร้านนี้ใช่คนดั้งเดิมไหม
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเนาะนะผมมีข้อมูลจะตรวจสอบนะ
ค่ะใช่
บัญชีขึ้นมีอยู่ว่าคนดั้งเดิมที่ขึ้นทะเบียนแล้วนะครับกันด้วยที่ผ่านมาแต่ละเดือนเก็บเงินกันด้วยแต่ละเดือน
แต่ละเดือนใช่ไหม ใช่ อันนี้ต้องถามเจ้าของเขา
นะ ต้องหาเจ้าของเขาเพราะฉะนั้นจะชี้เห็นเลยว่ามีการค้าขายโดยการเก็บค่าเช่า นะฮะ ซึ่งเทศบาลไม่ได้อนุญาตไม่ได้ประกาศเป็นจุดผ่อนปลนใดๆนะครับ นะเพราะฉะนั้นเดิมมันจะมี30เจ้าแต่ณปัจจุบันเหลือประมาณ12เจ้าหายไปไหน ขายไม่ไหวทุนหายกำไรหด ขายเลยใครมีกำลังซื้อ นะเพราะนั้นก็กลุ่มเดิมๆเดี๋ยวมันซื้อ มันถูกต้องไหมครับที่สาธารณะเอามาซื้อขายเอามาเซ้งเอามาเช่ากัน นะกฎหมายได้ไหมไม่ได้นะครับ
หมายความว่าที่ตรงนี้เป็นที่สาธารณะผู้ประกอบการมีการซื้อขายกันเองถูกไหมครับ
ที่สาธารณะ งบประมาณในการปรับปรุงคืองบจากการท่องเที่ยว
ครับ
เป็นการทำและก็ให้ทางคนพิการขึ้นมาด้วยนะครับไอ้สีเหลืองๆคือคนพิการเวลาขึ้นวีลแชร์ขึ้นมามันไม่เห็นเลยนะครับเพราะมันถูกกลืนไปนะครับเพราะนั้นขอย้อนนิดนึงครับเนี่ยลักษณะนี้สำหรับคนพิการที่จะขึ้นมาใช้ไม้เท้าเคาะ
ไหนฮะ
คนพิการหายไป
ครับ ครับ
นะครับเอาช่อง
แต่ปัจจุบันทำไมเทศบาลปล่อยให้มีการ ทับเส้นเนี่ย30 ปี
เห็นไหมพอมาในพบเขาจะต้องเดินเบาเข้าไป มันก็ไม่มีเส้นทางที่ให้ส่งคนพิการ มัน
ยอดแก้วศรีวิชัยในเขตเทศบาลเมืองมุกดาหารนะครับ
นะ เห็นไหม ในลักษณะนี้ นะครับ นะฮะ เพราะนั้นมันถึงเวลาแล้วนะครับ นะอย่างกรรมการวัดคือคุณยายสมรักท่านก็บอกว่ามีการค้าขายหน้าวัด ร่วม30 ปีแล้ว
ครับ
ครับ
นี่จุดนี้นะครับที่ครับ
พระสงฆ์องค์เจ้าสามเณรเดินผ่านมันเหมาะสมไหม
ครับ
เราเตือนตลอดถ้าวันใดเราไม่เตือนก็จะออกมาเป็นถ้าวันใดเตือนก็ยกออกแต่พอเวลาเจ้าที่ไม่มาก็รื้อมาตั้งเหมือนเดิม
ก็สรุปว่าบนทางเท้านี่คือ พระสงฆ์เดินไม่ได้เพราะว่ามี
ไม่เหมาะสมเลยอ่ะ
เสื้อผ้า
ผ้าสิ้นผ้าถุงอ่ะ
แขวนอยู่ข้างบนนะครับผ้าสิ้นผ้าถุงฉะนั้น
มาก็เดินไป
ครับ
ส่วนที่คนต้องก็คือคนปกติเดินทางนี้คนพิการนั่งวีลแชร์มาก็เดินก็ตามนี้
ครับนะครับที่หัวหน้าอดุลชี้ให้ดูนะครับอันนี้ก็คือเป็นทางที่ทำขึ้นเพื่อให้ผู้พิการ
เห็นไหมครับ
ทางสายตาถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ได้ใช้ครับ
ครับก็ เส้นทางเดิน
พอนานไปการเวลาเปลี่ยนไปก็กลายเป็นว่าทำติดตั้งถาวร
ตัวเดินตัวเดินตัว
ถูกไหมครับแก้วศรีวิชัย
วัดทรุดโทรมหมดแล้ว
ในเขตเทศบาลเมืองมุกดาหารนะครับ
ครับ
วันนี้ลงมาดูภาพจริงกันเลยนะครับเมื่อเช้านี้ไลฟ์สดในห้องในที่ประชุม
คือ และเดิมตอนที่อพยพย้ายร้านค้าชั้นใต้ดิน
มีหนังสืออันนี้ของผู้ว่าเลย
ครับมีหนังสือมาหาผู้ประกอบการเรา
ไม่ใช่ มีหนังสือถึงเทศบาล
อ๋อครับ ในนั้นมีความว่าไงฮะ
หมายความว่า เอาสุดท้ายก่อนนะครับ
ครับครับ
คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาสั่งยกเลิกแล้ว ไอ้ฟุตบาททางเท้า เดี๋ยวอ่านให้ฟังนิดนึงครับ อ่านคร่าวๆนะครับ
อ๋อสั่งยกเลิกหมายความว่ามีครั้งหนึ่งนี่ทางจังหวัดออก
ทุก ออกยกเลิกหมดแล้วในตลาดอินโดจีน
ประกาศมาขอคืนพื้นที่
ใช่ทั้งหมดเลย
แล้วก็ต่อมาก็มีการยกเลิก
ใช่ทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
แต่ พอทางเทศบาล อันนี้ตั้งนานแล้วนะพอทางเทศบาลได้รับหนังสือร้องเรียนจาก ครับ
ที่มาขายนะขายให้ใคร
แต่ก่อนนั้นมีอยู่ชั้นใต้ดินอยู่ศาลเจ้าแม่สองนางเคยขายอยู่
ครับ อ๋อ
3 เดือนหมดไป300,000
ครับ
กว่า
โอ้ทำไมขายแทนที่จะได้กำไรทำไมขาดทุนฮะ
ขาดทุนป่นปี้ไม่มีใครลงไปเลย
อ๋อไม่มีคนลงอ๋อ
ก็เลยหนี
ก็เลยหนีขึ้นมาข้างบน
หมายคือ ครับ
อ๋อ ครับ
หนีความ
เป็นข้ออ้างหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้ามุมมองว่าตนเองผลประโยชน์ตัวเองตรงได้และถามมาคนอื่นได้ไหม มันมีความเป็นธรรมคนอื่นบ้างไหม
อืม ครับ
ทำไมได้เฉพาะกลุ่มนี้น่ะกลุ่มอื่นทำไมเขาไม่ได้
ครับ
มันก็ต้องถามย้อนคืนเหมือนกันนะครับ
อื
คือผมไม่ได้มองอคตินะผมมองว่าเราในฐานะเจ้าที่ของรัฐเราต้องดูระเบียบข้อกฎหมาย
ม ครับ ครับ
หากว่าไม่มีน้ำใจอะไรต่าง ก็ไปคุยกันมาเลยว่าขายหน้าวัดนี้ร่วม30 ปีแล้ว
30 ปีเลยนะฮะโอ้ท่านพิชิต
30ปีแล้วที่ขายมาเนี่ยครับ